อ๋อเออกูอยู่รถตักไฟเฮียแล้วเนี่ย
เรือตักละ
เฮียแล้วเนี่ย
ไปร้านไปร้าน
ฮะ
เอ้ยแตกแล้วนะ
เออแสงอะไรเนี่ย
เอ้ยบายมานี่
捨てて手に入れる誰かの愛は見せかけだけの愛だ。今君にもう一回ね、まただよ。僕は誰かに愛されたくて。
ไอ้เหี้ยเฟิงหมินไปโดน
ไอ้เหี้ยบ้านกล่องเครื่องมือม่วงอย่างดี
เฟิงหมินมันวิ่งไปเจอไอ้เหี้ย
เสร็จ เออเราระบายมันแล้วเปิด อ้าวเหี้ยแล้ว
เฮ้ยเฮียจะไปทอนเสาให้ได้ไหมเนี่ยโอ้โหไม่ไหววะ
เอ๊ะ ทำไมเหมือนกูเห็นออร่าอะไร บ้ามาใกล้กูมาก ใกล้จะจัดเลยแหละ ใกล้จะจัดเลยแหละ
ไปทางมึงหรือไปทางกู
ทางกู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  ออกละ เหี้ยอะไรเพื่อน
เสียงของมึงมันซ้อนกันหมด
เสร็จหนึ่งเสร็จหนึ่งเสร็จหนึ่ง
อีกหนึ่ง
เสร็จสองว่าไอ้เหี้ยยังแกมคุณกล่องแป๊บ
ไปถอนเสาก่อนนะเฮียไหนก็มาแล้ว
คนแป๊บนึง ไอ้เหี้ยเดินเลยแต่
เฮ้ยโอ้โหไอ้เฮียแล้วเสาแม่งอยู่ข้างมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยกุญแจว่ะ แจม่วงไอ้เหี้ยบาสกูได้กุญแจมึงกุญแจกูหน่อยดิ
มึงก็สับกับไอ้นี่เลยเฮ้ยเพื่อนเศษสองแล้ว
กูต้องเปิดกล่องนี่ไง โอ้ยโอ้โหไม่มีจะระบาย โอ้โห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  จัดแล้ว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  อุ้ยอุ้ยฮิป มันตาข้างหน้าต่าง นี่เจอม่วงกู
ลวงไง
อยู่
มึงสับของแล้วมาแลกกับกูก็ได้
อยู่แถวนั้น
ช่วยๆกันปั่นหน่อย
เออว่ะเอาเปิดกล่องมามันจะหากล่องมันจะหาของมันจะได้ของเกรดม่วงขึ้นไปไม่ใช่หรอวะ
ไม่รู้เอ้ยทำไมโทเทมแม่งเรืองแสงวะอ๋อมีไฟข้างบนไอ้คุย
มึงถอดล้อตีมันก็ได้
ไอ้เหี้ยเพื่อนไอ้แม็กแบบอยู่ใน ไอ้ตู้ไอ้สัส
มาแล้ววิ่งมาแล้ว ป้าเขาเห็นมึงอ่ะ
ไม่เห็นเห็นไหมล่ะบอกแล้ว
มากูหนึ่งดิ
ฆาตกรมันตาถั่วจะตาย
เฮ้ยกุญแจมากูต้องวิ่งให้ไกลเลย
มันมา
โอเคโอเคมาไล่คนในโรงเรียน โรงเรียนคือใครวะ เม็ก
เมกไอเมกไอเมกแม่งเดินกลับไปทางนั้น
บ้านมึงวิ่งวิ่งเลยวะ ไปสองอะ
งั้นก็พร้อม
เนี่ยสองแน่สองแน่ มาตีแมนกูหน่อย
โดนละกูโดนละ
เอากูต่อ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  ไอ้เหี้ยมันวิ่งกลับต่อ
ไอ้ทาน
อีชาติ
ไอ้ทาน
อีชาติ อีชาติมึงไม่มีเครื่องมันไม่มีกล่อง เป็นสองตัวมัดเลยยี่เป็ด
ไอ้
ไป เหี้ยวิ่งมาไม่มีที่เล่น กูเปิดได้สองกล่องเองครับกูได้เล่นหลายกล่องเลยครับ เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหลบดีๆขวาน
กูต่อแน่ เอากูต่อจริงๆด้วย ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่ใช่ไหนวะกูอยู่แล้วเคน
ไม่ใช่ฉีกไปทางนู้นก่อนกระท่อมอะตึกห้องวีอะ
เนี่ยมันกูอยู่รถเคนไอ้รถเอรถตักเนี่ย
ไหนว่ารถตัก
มันปั่นเสร็จสองเครื่องว่ะ
อ๋อเออกูอยู่รถตักไฟเฮียแล้วเนี่ย
เรือรถตักละ
เฮียแล้วเนี่ย
ไปร้านไปร้าน
ฮะ
เอ้ยแตกแล้วนะ
เออแสงอะไรเนี่ย
เอ้ยไปมานี่
นี่เมื่อกี้มันอะไรวะ
นี่หลังมึงเนี่ยหลังมา
airdrop อะ
เดี๋ยวไอ้เกมพี่เนี่ยเหรอ
เมื่อกี้เลย
เดี๋ยวมึงใจไป
เมื่อกี้มันเฮียอะไรวะ airdrop อะ
เอ๊ะหรือว่าไอ้เปิดไอเทมกูวะไม่เกี่ยวมั้ง แย่ อ่ะบ้าไป
เก็บ
ขอบครับ ปั่นไหม ปั่นไหม ตายเลยเฮียปั่นก่อนปั่นก่อน
เอ้ยเอาไว้ได้เครื่องเนี่ยคือจบเลยเปิดหาเปิดรูโดดเลย
โรงเรียนอ่ะ มีตัวเทมตรงนี้ด้วยวะ
อย่าพึ่งนะเว้ย
มาหัวเครื่องหัวเครื่อง ตรงนี้ไม่เสือกมีสองเครื่องนี่ไง
ไปแล้วไปแล้ว เอ้ยอยู่ว่ะ
เล่นกับเพื่อนอยู่
งั้นก็ต้องไปทางนู้นนะ
เอข้างในปะ
มีไอ้นั่นน่ะไอ้โกดัง
อ๋อมันเป็นออร่าบอกเครื่องเหรอ
เฮ้ยมันคืออะไรวะ airdrop วะ
เนี่ย ออร่า มันคืออะไร
ออร่านะเออมันคืออะไร
เนี่ย แปลว่าอะไรเนี่ย
นี่อะไรเนี่ย
กูขอเปิดกล่องแล้วพวก
<laughs> กูสงสัยออร่า
ตรงออนไลน์แล้วมองไม่เห็น มองไม่เห็น
ยาวไปยาวไป
นี่เฮ้ยพ้น หรือของฆาตกรวะ ไม่ใช่มั้ง
แล้วมันคืออะไร
ไอ้ดอกมั้ง เจ็บหนึ่งโอเค
ไปหาท่อ
เอากล่อง
กล่อง เออมาไปเลยกูไปหาท่อ
ไอ้กิมจะปิดกล่องทำไมล่ะ มึงค้นอีกหนึ่งก็ได้มั้งเผื่อเพื่อนมีดีลิ
เออ ไปเพิ่มเองอะฆาตกรนะขนาดนั้นเลยเหรอ
แผนที่ว่ะเฮ้ยมาได้แผนที่
เฮ้ยเจอท่อปะ
ไม่เจอยังไม่เจออีกคอยกล้องหนึ่งคอยกล้อง
มันหมดแล้วมั้ง งั้นไอ้ทันมาช่วยกูปั่นตรงนี้เลย
เคไปนะเดี๋ยวไป ไอ้ยังเพื่อนจุกงานจังวะ ไปเลยไปเลย กุญแจอีกดอกอ่ะ เจ็บห่วง
<laughs>
กันพลาดเลยใช่ไหมเนี่ย
คนละดอกไปเลยใช่ไหมแผนที่ทิ้งไปมึงจะไปเอาทำไมหรอ
ถือว่า มันมีกล่องหนึ่งอยู่นู้นอยู่ตรงเนิน หกกล่องเปิดกล่องคนเดียวเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ถ้ากูอยากปั๊มไม่ใช่ในกูแค่หยิบกล่อง หยิบเปิดกล่องมาใช่ไหม ไอ้เดี๋ยวคุยที่อะไรเรื่องของไปวาง
เออ เรามันจะแลกเป็นอย่างอื่นหรอวะ ระบบแลกเปลี่ยน
ไม่หรือเราคิดเอง
<laughs> มึงกับกูมันขึ้นขนาดนั้นเลยมันไม่ใช่นะเว้ย
ไอ้เหี้ยเปิดใครวะ นางฟ้าเหรอ
ประธานแล้วประธานส้นตีนมาดิ
เดีย
เอ้ย
ไป
โทเทมยังไม่ได้ไอ้นี่เลยนะเว้ย
เดี๋ยวกูไปถอนที่ครึ่ง
กูไม่รู้มันมีโนวันหรือเปล่านะ
มึงเปิดตัวเราเพื่อนเลย
มันมีสองบานนะเว้ยประตู
เดี๋ยวกูไปประตูซ้าย โอ้ยกระตุกไอ้เหี้ยนี่ไงโนวานี่สัตว์บ้ากุญแจเขียว
กูว่า
ชิบหายแล้วกูเรียนล้มเลย ระวังดีๆเนี่ย โอ้โห
เฮ้ยเพื่อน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 จะปล่อยตายนะเว้ย เฮ้ยเพื่อนมันดิ้นวะไอ้ท่าน
มันเสี่ยงอะไรเงี้ยมันโนวันไง บัสผมเปิดตัวแล้วใช่ไหม
เออ
เท่าไหร่ ตายเลยต้องออกเลย
ไปแล้ว
มาไปมาไปกู
เชื่อไหมให้เดินเดินอยู่ขวานเข้ากระบาลนะมึงเอ้ย
อยากกุญแจม่วงออกนะแต่กูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยขวาน100 เมตรไอ้สัตว์ขวาน100 เมตรขวาน100 เมตร
เฮ้ยรอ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 แม่ง
ไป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 เสียงไอ้เหี้ย
โอ้ยกูจะรอซะหน่อยจบแล้ว
เฮ้ยเสียงไป
ได้กุญแจกลับมาเว้ย
แจกม่วงสองดอกนี่เบอร์กุญแจเขียวมา
เอ้ย เอ้ยแรงกูขึ้นลูกเว้ย
ผ่าน quest ว่ะผ่าน quest เลยว่ะ ปล่อยตายเลย
เฮ้ย แรงไอ้แต้มกูเยอะสุด
แองสองว่ะ
โอ้ย แรงสองไฟตายโอ้โหเยี่ยว่ะ